สวัสดีค่ะ ท่อนที่3แล้วนะคะ ข้างในความว่างจับสิ่งรับรู้ มือขวา ยกเฉียงนะคะ มือขวา มือซ้ายอยู่ข้างล่าง แล้วตอนแรกกำใช่ไหมคะเปิด แต่ว่าตอนที่ยกมาก็ไม่ต้องกำนะคะ เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าเปิดอย่างนี้ มือขวาหมุนขวาบน มือซ้ายก็หมุนล่างซ้ายนะคะ หมุนข้างในความว่าง ทันไหมคะ แล้วขึ้นมา จับสิ่งรับรู้ จับสิ่งรับรู้ ค่ะ อีกครั้งนะคะ นี่นะ ปึ๊บ หมุน แล้วลอดด้านในนะคะ จับสิ่งรับรู้ ค่ะ เสียงและรูปลักษณ์ก็กังหันเหมือนเดิมด้านขวา หมุนขวาไปซ้าย ด้านบน ลงล่างนะคะ หมุนซ้าย ไปทางขวา บนลงล่างนะคะ ภาพเงามากมาย ฟัง ถ้าฟัง แล้วก็หมุนรอบหน้า ด้านขวามือ แล้วก็ซ้ายนะคะ อีกครั้งนะคะ เสียงและรูปลักษณ์ ภาพเงามากมาย ค่ะ มีกฎแห่งกรรม มีกฎแห่งกรรม มือขวา วาดไป ด้านขวา เท้าขวาก็ ยกไปด้วยนะคะ มีกฎแห่งกรรม ปึ๊บ แล้วก็มือซ้ายก็วาด ไปด้านนี้ โดยที่เท้าขวาก็ยัง จิกไว้อยู่นะคะ <laughs> มีกฎแห่งกรรม ต้อง หยดแน่นอน ถ้าหยดนะคะ เหมือนเดิมเลย ให้เราใช้มือวกขึ้นแล้วหยดน้ำนะคะ ไม่จับภาพเงา มือขวา มือซ้ายอยู่ด้านหลัง มือขวาจับ เขาบอกไม่จับแต่เราจับนะ <laughs> ไม่จับ ไม่จับภาพเงา ของเสียงรูปลักษณ์เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าฟังไปด้านขวา หมุนรอบหน้า ขวา แล้วก็ซ้าย นะคะ เดี๋ยวทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ข้างในความว่าง จับสิ่งรับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ภาพเงามากมาย มีกฎแห่งกรรม ต้องหยดแน่นอน ไม่จับภาพเงา ของเสียงรูปลักษณ์ ทันนะคะ ขั้นต่อไปค่ะมีไม่มีไม่ถดถอยไม่หยดมีไม่มีเหมือนเดิมเลยค่ะถ้าพุทธะหมุนปุ๊บ ไม่ถดถอยก็เริ่มซ้ายแล้วก็หมุนด้วยนะคะมือแล้วก็หมุนขวา ซ้ายมือเท้าขวาจิก อีกรอบหนึ่งนะคะ หมุน เสร็จแล้วเอาเท้าก่อนเนาะซ้ายขวา ซ้ายเท้าขวาจิกด้านหน้า ทีนี้มือเราก็หมุนไปด้วยนะคะ มีไม่มี ไม่ถดถอยไม่หยด บำเพ็ญเดี๋ยวขออนุญาตขยับมาด้านหน้านะคะ บำเพ็ญรับรู้ บำเพ็ญก็มือขวาไปด้านหน้า รับรู้ บำเพ็ญรับผิดนะคะ บำเพ็ญรับผิด รู้สำนึกคุณท่าก็สำนึกคุณลงเลยเท้าขวาไปด้านหลัง อีกครั้งหนึ่งนะคะ มือขวา มือซ้าย แล้วถ้าว่ายมาผ่านจุดแล้วสำนึกคุณ นะคะ บำเพ็ญรับผิด รู้สำนึกคุณทีนี้จะมีดนตรีค่ะให้เราใช้ มือซ้ายขึ้น มองเห็นไหมเอ่ยมือซ้ายขึ้นเมื่อกี้อยู่ท่านี้ใช่ไหมคะมือซ้ายขึ้นแล้วขวาประกบ แบบนี้นะคะ ซ้ายขึ้นขวาประกบ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะคะ บำเพ็ญรับผิด รู้สำนึกคุณ ปึ๊บ ปึ๊บ มีไม่มีกฎแห่งกรรมนะคะเหมือนเดิมค่ะหมุน ไปด้านขวาเท้าขวา ที่เท้าซ้ายอยู่ด้านหลังนะคะหมุนอีกครั้งหนึ่งไปด้านซ้าย แล้วจีบหมุนขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะคะมีไม่มี กฎแห่งกรรมแล้วก็จะเป็นดนตรีจีบขวา หมุนขึ้น ยกขึ้นนะคะ มีไม่มี กฎแห่งกรรม ค่ะเข้าถึงสัจธรรมก็เหมือนเดิมค่ะปากหน้าจุด วิถีรูปลักษณ์ก็มือขวาจีบไปด้านหน้า มือซ้าย ด้านบน แล้วหมุนเหมือนเดิม แล้วก็ย่อลงโดยที่เท้าขวาไปด้านหลังนะคะ
ข้างในความว่าง จับสิ่งรับรู้ เสียงและรูปลักษณ์ภาพเงามากมา มีกฎแห่งกรรมต้องหยุดแน่นอน ไม่จับภาพเงาของเสียงรูปลักษณ์ มีไม่มีไม่ทดถอยไม่ยก บำเพ็ญรักผิดรู้สำนึกคุณ มีไม่มีไม่มีกฎแห่งกรรม เข้าถึงสัจธรรมวิธีรูปลักษณ์